จุดยืนของรัฐบาลเพื่อไทยเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมถูกสะท้อนผ่านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับบอกว่ารัฐบาลพร้อมจะทำทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์แต่ว่าต้องเป็นข้อสรุปในสังคมครับถ้ายังไม่มีข้อสรุปแล้วนำไปสู่ความขัดแย้งก็ไม่อยากจะเดินหน้าต่อเพราะไม่อยากจะสร้างความขัดแย้งใหม่ให้เกิดขึ้นอีกขณะเดียวกันก็เห็นว่าเป็นสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลที่จะไปรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายทั้งพรรคการเมืองหรือแม้แต่อดีตพระพุทธอิสระนะครับ ขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติมองว่าเป็นเรื่องดีครับว่าการเดินสายของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปฟังความเห็นของทุกฝ่าย จะได้ทำความเข้าใจในเนื้อหาของร่างกฎหมายมากขึ้นครับถ้ามีวัตถุประสงค์ให้เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปรองดองทางการเมืองก็จะต้องดำเนินการเพื่อคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติย้ำว่ากฎหมายนิรโทษกรรมต้องไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงเฉพาะกลุ่มตัวเองและจะต้องไม่เหมารวมมุ่งปลดล็อกคดีความผิดเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งส่วนตัวคัดค้านอย่างถึงที่สุดครับเพราะมองว่าเป็นการเหยียบย่ำจิตใจของคนไทยทั้งชาติที่รักและเทิดทูนสถาบัน ส่วนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ย้ำถึงเจตนาในการเดินสายพูดคุยกับทุกฝ่ายเพื่อที่จะทำความเข้าใจถึงเนื้อหาของร่างกฎหมายที่อยากจะเห็นการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองทุกฝ่ายเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปรองดองครับซึ่งจะเดินสายพูดคุยทั้งอดีตแกนนำเสื้อแดงและอดีตกปปส.รวมไปถึงนักกฎหมายนักวิชาการและผู้ที่เคยเสนอเรื่องการปรองดองและการนิรโทษกรรมมาในอดีตครับรวมไปถึงฝ่ายความมั่นคงและพรรคการเมืองต่างๆก็หวังว่าการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองจะเกิดขึ้นได้จริงคืนความเป็นธรรมให้ทุกคนไม่ใช่แต่เพียงคนใดคนหนึ่งที่เป็นนักโทษทางการเมืองครับ